ตอนนี้โจเซฟเริ่มโตเป็นหนุ่มรู้จักแต่งตัวหล่อใส่แว่นเซ็ตผมพร้อมจะไปออกงานกับพ่อแม่แล้วก็พี่ๆแล้วครับซึ่งวันนี้เราจะไปร่วมงานคือนานแล้วก็งานแต่งในคราวเดียวสถานที่จัดก็จะอยู่ต่างอำเภอค่อนข้างชนบทอยู่ก่อนถึงบ้านสวนของคุณยายนิดเดียวเวลาเดินทางขับรถหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเราก็มาถึงงานในตอนเย็นเป็นเวลา
รู้ พร้อม ครับ สถาน อยู่ ใช้ เรา
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะงานนี้เป็นงานของญาติทางฝั่งแม่ย่าเขาจะจัดแบบสบายๆโดยจะปิดถนนบางส่วนเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มากางแล้วก็จัดข้างนอกกันแบบนี้เลยเรามาถึงไวกว่าเวลาเริ่มงานก็เลยจะเข้าไปนั่งพักที่ข้างในบ้านก่อนชอบบ้านในชนบทของตุรกีเพราะว่าเขาจะปลูกองุ่นแบบนี้กินแล้วก็ตกแต่งบ้านไปด้วยสวยมากๆแต่เท่าที่กล้วยสังเกตนะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในตุรกีก็สามารถปลูกองุ่นได้หมดเลยค่ะอาริฟบอกว่างานเลี้ยงที่จัดตามชนบทจะมีอาหารแจกให้คนที่มาร่วมงานกินด้วยต่างจากงานเลี้ยงในเมืองที่มีแค่ขนมหวานว้าวงานงานนี้บานาน่าก็มาแบบไม่ผิดหวังแล้วละสิอย่างเงี้ยต้องกินให้เต็มที่เลยโจเซฟบอกพี่กล้วยต้องไปนั่งกับแม่ฝั่งโน้นนะครับเพราะว่าเขาแยกนั่งชายหญิงโอเคได้เลยครับเดี๋ยวพี่กล้วยจะเป็นนั่งฝั่งโน้นนะแล้วก็กินให้เต็มที่จากนั้นพวกเราก็แค่มานั่งสวยๆรอเด็กเสิร์ฟหนุ่มๆยกอาหารมาเสิร์ฟแบบนี้ซึ่งอาหารก็จะมีแกงไก่ใส่มันฝรั่งบอกเลยว่าอร่อยบานาน่าชอบถั่วเลนทินโยเกิร์ตแตงกวาที่กินแล้วสดชื่นสุดๆสวยหุงสไตล์ตุรกีและขนมปังที่จะขาดไปไม่ได้ตอนนี้แขกที่มาร่วมงานก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆก่อนจะทำอะไรทุกคนก็ต้องมานั่งกินข้าวให้อิ่มกันซะก่อน
ค่ะ ค่ะ โดย เอา แล้ว เรา เรา ไม่ เพราะ เอาไว้ มัน นะ ก็ งาน เขา ต่าง ว้า อย่าง เพราะ โอ จาก ยก ซึ่ง บอก ซุป โย เข้า และ ตอน และ แขก ฮ่า
แค่มองเด็กเสิร์ฟเดินไปเดินมาก็เจริญหูเจริญตาอิ่มอกอิ่มใจยิ่งนักก็ยังไม่อิ่มท้องเพราะฉะนั้นขอกินให้เต็มที่ก่อนนะจ๊ะตามชนบทเขาจะชอบกินขนมปังแบบนี้คุณป้าเอาพริกสดๆมาแจกให้ทุกคนกินกับอาหารด้วยน่ารักนาน่าขอเริ่มกินแกงไก่กับข้าวก่อนนะตามด้วยขนมปังเอามาจิ้มกินกับซุป
แต่ เพราะ พี่ มี บัต ตับ หืม
แซ่บด้วยพริกสดแบบนี้มันเข้ากันมากปกติพ่อปู่แม่ย่าจะกินกับพริกดองเอามากินกับพริกสดแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบดูทางฝั่งผู้ชายกันบ้างซูมหน่อยด้วยความอร่อยอร่อยกันทุกคนเยอะๆนะจ๊ะสองหนุ่มโดยเฉพาะโจเซฟน่ะชอบกินข้าวน้อยกินเสร็จบานาน่าก็รู้สึกว่าอาหารแค่ถาดเดียวไม่สามารถเติมเต็มกระเพาะน้อยๆของบานาน่าได้
ตับ ปก แต่ มา กิน กิน พอกิน อ่ะ มัน อา
อาริฟก็เลยต้องเป็นเด็กเสิร์ฟจำเป็นข้าวกับแกงไก่มาเสิร์ฟให้พี่บานาน่า
เอา อุ๊ย
เด็กเสิร์ฟคนนี้หล่อที่สุดเลยอะแต่ถ้าใครไม่อิ่มก็เบิ้ลได้นะเซฟก็เบิ้ลข้าวเหมือนกันจะมาว่าแต่บานาน่าเบิ้ลคนเดียวไม่ได้นะจ๊ะกินกันตั้งแต่ตอนเย็นจนตอนนี้ก็เริ่มมืดค่ำยังกินกันต่อไปกว่าจะเริ่มงานก็เกือบสามทุ่มที่กินเสร็จก็เริ่มมาจับจองที่นั่งรอบๆบริเวณลานทำพิธีตรงนี้กันแล้วล้อมวงเหมือนตอนไปเข้าค่ายลูกเสือคืนรอบกองไฟเลยอะเข้าค่ายลูกเสือก็มีแต่เด็กน้อยประถมกับที่นี่ที่มีแต่คุณป้ากับคุณยายแถมส่วนใหญ่เขาก็ยังเคร่งศาสนากันอีกด้วยจากการคลุมผม
แต่ โจ จะ กิน ก็ยัง เพราะว่า แขก ล้อ แต่ ต่าง แถม ดู แต่
ที่ตุรกีเนี่ยจะแยกศาสนาออกจากการเมืองการปกครองนะคะใครไม่อยากคลุมผมก็ไม่ต้องคลุมผู้หญิงมีอิสระทั้งการแต่งกายการทำงานและการตัดสินใจต่างๆประเทศที่ไม่เคร่งส่วนใหญ่คนที่เคร่งก็จะอยู่ในชนบทซะเยอะเมืองจะน้อยกว่าไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็สามารถอาศัยอยู่ในตุรกีได้คนที่เนี่ยน่ารักอัธยาศัยดีเหมือนกับประเทศไทยของเราเลยมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนี่ค่ะ
เขา ถ้า ผู้หญิง เป็น แต่ ใน และ คุณ ผู้ เหมือน ที่ นี้
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวของเราก็เปิดตัวออกมาแล้วตอนนี้บ่าวสาวก็ต้องออกมาเต้นรำหนึ่งบทเพลงเต็มๆให้แขกทุกคนได้ยลโฉมความงามความหล่อของบ่าวสาวเป็นตัวหลักในค่ำคืนนี้
ตอน เพื่อ ที่ พอเห็น
บ่าวสาวออกมาเต้นรำกลางลานก็รู้สึกว่าสงสารกระโปรงของเจ้าสาวมามันต้องเปื้อนแน่ๆซักยังไงล่ะทีเนี้ยลากซักกลางลานคลุกดินคลุกฝุ่นทั้งคืนคิดแค่นี้เลยสงสารร้านซักมากเขาก็น่าจะมีวิธีซักของเขาละมั้งนะแค่สงสารชุดเจ้าสาวว่าบ่าวสาวเต้นเสร็จต่อไปก็ถึงเวลาญาติๆคนใกล้ชิดของบ่าวสาวมาร่วมเต้นไปด้วยกันแต่งของตุรกีก็ไม่มีอะไรมากนอกจากแสดงความบันเทิงกับแขกที่มาร่วมงานได้รับชมด้วยการเต้นนอกจากนั้นแขกที่มาร่วมงานถ้าใครอยากออกมาเต้นกับบ่าวสาวจะถือว่าเป็นการให้เกียรติก็ร่วมสนุกไปด้วยกันใครเขินอายไม่อยากจะออกมาเต้นก็ไม่เป็นไรนะระหว่างเต้นๆอยู่ฝั่งเจ้าภาพมักจะโปรยเงินเพื่อสร้างสีสันภายในงานก็ตามความเชื่อเหมือนเป็นการอวยพรให้ทั้งสองอยู่ดีกินดีความอุดมสมบูรณ์ชีวิตคู่ราบรื่นนับจากนี้ไป
ก็ สง ลาก เต้น สง แต่ แต่ พอ ต่อ งาน นอก ให้ นอก แขก ก็ แล้ว ถ้า ระ ทาง ก็ แล้ว ก็ มี ซึ่ง
การโปรยเงินนี่แหละบรรดาเด็กๆพากันชอบอกชอบใจสุดๆสิคะเด็กๆแทบจะทั้งงานพากันรีบวิ่งมาเก็บตังค์กันใหญ่เนี้ยเด็กๆก็จ้องเลยค่ะเมื่อไหร่คุณลุงกับพี่ๆจะโปรยเงินอีกได้รีบวิ่งไปเก็บกลายเป็นสีสันให้กับงานไปอีกแบบเลยค่ะซึ่งคืนนี้เขาจัดกันสองกลุ่มนะคะ
ที่ ดู ก็ ตอน ค่ะ จะ เก็บ ค่ะ
คือกลุ่มของฝั่งเจ้าสาวก็คือกลุ่มนี้
ค่ะ
และอีกกลุ่มก็คือฝั่งเจ้าบ่าวแปลกมากเลยค่ะกล้วยก็เพิ่งเคยเห็นว่ามีงานแต่งจัดสองงานในคืนเดียวบ่าวสาวก็เลยต้องจัดสรรเวลาพากันไปเปิดตัวทั้งฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งนี้กล้วยน่ะก็อยู่แค่งานฝั่งเจ้าสาวนะคะ
และ แปลก ค่ะ บ่าว พา แต่
เพราะว่าเราเป็นญาติฝั่งเจ้าสาวส่วนงานฝั่งเจ้าบ่าวกล้วยก็ไม่ได้ไปถ่ายนะคะเพราะว่าถ้าเดินไปมันก็ไกลมันก็เหนื่อยไงอย่างน่ะ
คะ สุด เรา อีก
งานก็จัดคล้ายๆกันไม่แปลกเลย
ก็ไม่
ที่ฝั่งเนี้ยส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงเพราะว่ามีแต่ญาติกับเพื่อนเจ้าสาวทั้งนั้นนี่แหละอากาศร้อนกล้วยก็เลยมาหาอะไรดื่มเย็นๆกับโจเซฟแล้วก็อาริฟอยู่บนรถดีกว่า
เพราะ นี่
พอเต้นเสร็จก็ถึงเวลาให้เงินให้ทองเหมือนเวลาให้ซองที่ประเทศไทยของที่นี่เขาจะติดกันให้เห็นจะๆแบบนี้รู้ไปเลยว่าใครติดเท่าไหร่มีกล้องถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเวลาเขาเชิญไปร่วมงานใส่กลับไปเท่าๆกันไม่ใช่ถ่ายเอาไว้เก็บเป็นความทรงจำให้กับบ่าวสาวต่างหากให้เงินเสร็จเขาก็จะกลับมาเต้นกันต่อถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนก็แล้วแต่งานคืนนี้เราก็จะไม่ได้อยู่จนจบงานนะคะเพราะว่าเราขับรถมาไกลรีบกลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้คือวันจันทร์ทุกคนต้องไปทำงานโจเซฟก็ต้องไปโรงเรียนแต่พี่กล้วยนอนตีพุงดูซีรีส์อยู่ที่บ้านเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวไปดูซีรีส์ก่อนนะคะบ๊ายบาย
กว่า เหมือน แต่ เขา ให้ แถบ เวลา จะได้ เอ้ย ถ่าย พอ เขา จน ซึ่ง เรา เพราะ ต้อง พรุ่ง ทุก ส่วน มี ที่ แล้ว